สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ดีน่านมถั่วเหลือง ยู เอช ที สูตรผสมงาดำสองเท่า
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
อ่ะแสดงความยินดีก่อนเลยค่ะ
ค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
หายตื่นเต้นยังคะ
ะ
อ่าหายแล้วครับหายแล้วหายแล้ว
<laughs> คุณคบกันมาประมาณสิบปี
จะสิบแล้วครับ
ทุกคนก็ลุ้นจนเหนื่อยเหนื่อยจนอ้าวแล้วแต่แล้วกันอย่างเงี้ยแล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นว่าทริปนี้ในที่สุดฟลุคเกริกพลขอนาตาลีแต่งงานจ้ะ
<laughs> ครับ สมควรแก่เวลา
สมควรแล้วใช่ไหม
คิดว่าคนนี้ก็ใช่มาตั้งแต่สมัยแรกๆแล้ว
อ่า ค่ะ
เพียงแต่ว่าจังหวะของชีวิตมันไม่ลงล็อกยังไงก็ไม่รู้ครับทั้งที่จะเหมือนจะพร้อมแต่มันก็ไม่พร้อมซะทีเดียว
ค่ะ เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
จนกระทั่ง
ไหนว่ามาซิอะไรที่ว่ามันไม่พร้อมอยากรู้เวลาผู้ชายพูดว่าไม่พร้อมเนี่ยคืออะไร
อ่านี่ นี่ ขนาดชะนีที่แต่งงานมีลูกสองแล้วยังไม่ยังไม่เข้าใจในคันประเด็นนี้
ฮะ
ไม่ใช่ตอนนั้นเราอยู่คอนโดแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเขาย้ายเข้ามาอยู่กับเรามันจะเล็กกว่าอยู่ไม่ได้
อ่า เสื้อผงเสื้อผ้าไง
เอออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราได้บ้านแล้วได้บ้านแล้วยังไม่ได้แต่งกำลังจะแต่ง
เออ
ดังนั้นก็เฮ้ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าขอตอนเนี้ย
เออ
มันก็ได้แต่งไปพร้อมๆกัน
อ๋อทั้ง
อ่า
ทั้งแต่งงานและแต่งบ้านเป็นในคราวเดียวกัน
ปลูกปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่
เออ
เราจะได้มีบ้านที่เราชอบทั้งคู่อ่า
เออ ทีเดียวไปเลย
ทีเดียวไปเลยมันจะได้จบ
วันนั้นเตรียมการมาก่อนเลยไหมว่าทริปนี้แหละฉันจะขอให้ได้อย่างนี้
คือผมมาคิดเสมอว่าผมจะขอภายในปีนี้ทริปนี้พอดีมันมีคนที่เราค่อนข้างสนิทอยู่หลายคนมีพี่สาวลีไปด้วย
ค่ะ อ่า
มันเหมือนมีตัวแทนครอบครัว
คนในครอบครัว
ใช่ไปด้วยอีกหนึ่งคนนะฮะ
อืม
รวมไปถึงเพื่อนทางผมเพื่อนผู้ใหญ่ที่แบบรู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าอืมทริปนี้มันน่าจะเป็นทริปที่อบอุ่นและเหมาะสมที่สุด
อืม ค่ะ อ๋อ ครบองค์ประชุม
ครบองค์ประชุม
<laughs>
แต่ผมมาไปซื้อแหวนที่โรม
อ่า
คือคือตั้งใจจะซื้อที่โรมเ
คือเพิ่งซื้อทริปนี้
เออเออเออ
พิ่งซื้อทริปนี้ โดยที่ว่าปรึกษาพี่เขาด้วยนะ
อ่า
อ่าแล้วเราเล็งว่าต้องเป็นทริปนี้แหละ
อ่า
แต่ว่าจะขอทริปนี้ได้หรือไม่ผมยังรอดูด้วยซ้ำเพราะอยากรอดูว่า
อ่า
คือบรรยากาศเป็นยังไงเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบ
อ่าเข้าใจ
ไม่ชอบการเซตเกินไปอยากให้ feeling นำนำ setting คือขึ้นเรือไปเนี่ยเรือมันสิบเอ็ดวันวันที่เจ็ดมั้งเราขึ้นมากินข้าว
ฮะ ค่ะ
แล้วโอ้โห moment นี้แหละเวลานี้แหละสองทุ่มกว่าที่แบบพระอาทิตย์กำลังตก
เออ เออ
ตรงนี้แหละ
คือประเด็นคือตอนนั่งทานข้าวอยู่อ่ะ อยู่ดีๆ ช่วงนั้นอ่ะ คือฟ้าเป็นสีชมพูหมด
มีนิดนึงไหมหรือว่าจะตอนนี้วะหรือมีไหม
ตอนนั้นไม่คิด เราไม่มีเอ๊ะว่าจะเป็นวันนั้น แต่เขามีหลุดๆของคนรอบข้าง
อย่างเช่นเขาบอก หรอเขาพูดว่าอะไร
เห็นไหมคนรอบข้างหลุดผมว่าค่อนข้างแข็งแรงนะ
พี่ฟุกอะหลุดเยอะมาก
อ้าวเหรอ
อ๋อแสดงคุณน่ะบอกคนรอบข้างว่าเฮ้ย
ทุกคนรู้หมดเลยทุกคนรู้หมดเลย
อ๋อว่าทริปนี้นะ
แต่ทุกคนรู้แค่สองสามวันนะครับยกเว้นพี่รัฐพี่สาวลีคนเดียวที่รู้ตอนซื้อแหวน
เออ
ประเด็นคือในเรือเนี่ยมันจะมีร้านบูเกอรี่
ค่ะ
และลีก็อยากไปเดินเล่นบูเกอรี่และลีก็มองแหวนเนี้ยเหมือนว่าลีอยากได้
เออเออ เออเออ เออเออ
แล้วพี่ฟุกพี่แรดแล้วก็แบบเพื่อนทุกคนอ่ะคือเลิกลัก อันนี้ลีใส่ไม่สวยหรอก เอาตุ้มหูไหม เอาสร้อยไหม เราก็ไม่ได้ดื้ออะไร แต่เราก็แปลกใจว่าทำไมต้องเบี่ยงจากแหวน คือจะให้เรามองตุ้มหูมองสร้อยอะไรตลอด
เออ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 
เราก็เริ่มเอ๊ะว่าเฮ้ย
อ๋อ
หรือว่าทริปนี้หรือยังไง
เอออ่าเข้าใจ
เราก็เริ่มสงสัยพอมาวันก่อนหน้า you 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 ไอเพลงที่ you ชอบแบบเป็นเพลงรักหรือเปล่า
นั่นไง
พี่ฟุกก็อยู่ดีๆก็ร้องเพลงทั้งวันเปิดเพลงอะไรไม่รู้อะเพลงรักทั้งวันหลายๆเพลงเขาแบบ rerun เพลงรักไปเรื่อยๆอะ
ก็นั่งอ่านให้มันชัวร์ว่ามันถูกตรงหรือเปล่า เราก็อ่านให้มันชัวร์มันตรงไหม
ปะโถ
แล้วมันจะไม่สงสัยเหรอพี่
ปะถังกะละมัง เออ
ไม่เราอาจจะอยากอินเราอาจจะอินเพลงก็ได้เราก็คิดในมุมนั้น
มันก็เลยแบบเอ๊ะ แต่มันหลายอย่างไงคือประเด็นคือ butler เนี่ยเดินมาหาพี่ฟุกค่อนข้างบ่อยแล้วมาแบบไม่พูดอะไรอ่ะ
<laughs> เออ
มาแบบ เหมือนเออนิด
สิกแนล
อ่า
นึงอะไรอย่างเงี้ย
หลุดทุกคนพูดเลย
เออ
หลุดหลุดทุกคนเหรอ
ใช่ฉันว่าเห็นไหม
หลุดทุกคน
ไม่เราก็
เออ
ล่ะ
คุยกันแล้วเราก็ทำทำเนี่ยเราก็ส่งรูปให้ใช่ไหมฮะเราก็บอกว่าบัตรเฮ้ย I อยากดูอ่ะ I อยากดูวิดีโอวันวันนั้นอ่ะ
ดูก่อน เออ
I ก็ไม่ลงเรือทุกคนลงหมด
เออ
เดี๋ยวบ่ายสามเสร็จไหม I จะมาดูผมก็มีถ่ายรูปโชว์ด้วยว่าผมนั่งอยู่สระว่ายน้ำ
คือชิลสะทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ อ่าอ่าอ่า
รอดูดูไม่ได้เพราะเขายังไม่เสร็จสักทีแล้วก็บอกว่ามันมีปัญหาว่ามันเอาขึ้นจอไม่ได้ตอนนี้กำลังให้
อ้าว อ้าว
technician ในเรือพยายามกันอยู่อะไรเราก็แบบ
เออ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 
เราไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่งหกโมงผลปรากฏว่าโอเค
อ่า
ผ่าน
เดี๋ยวนะ butler คิดในใจเดี๋ยวนี่กูเป็น
อืม
organizer ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ เขาบอกว่าทำครั้งแรกเหมือนกัน
โธ่ เออ
แล้วไม่อยากจะบอกไอตอนขอเสร็จคนที่ถือดอกไม้มาอยู่ในรูปทุกรูปแบบ
เออ
butler
<laughs>
สูงๆก็มายืนเอามาให้ทุกรูปเลย
คือ
ทำทุกอย่าง
เออ
อ่ะพอถึงเวลาที่คุณรอคอย
ครับ
แรงมาก
นี่มีการไปทำผมด้วยนะ
อ้าว
ระหว่างนั้นหายไปทำผมสองรอบ
แล้วคุณไปทำทำไมอ่ะคุณรู้เหรอว่ามันจะมีอะไรสำคัญ
คือมันมี sense จริงๆค่ะพี่แม่มัน
เออเออ
อืมอืม
มันมันสงสัยหลายอย่างอยู่ดีๆก็บอกว่าเราอ่ะจะต้องไปจุดเนี้ยสองทุ่มนะ
เออ
คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนต้องมาถ่ายรูปตรงเนี้ยสองทุ่มเพราะเพราะพระอาทิตย์สวย
เอ
แล้ว
อืม
อ
มันใช่ไหมจากที่เราสงสัยและมี sense ของเราอยู่
ประมวลมาทั้งหมด
เราก็เลยแบบเออใช่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าแต่งสวยเต็มไว้ก่อน
อ่า
แต่ แต่แต่ที่โหดโหดกว่านั้นคือระหว่างระหว่างกินข้าว
ทำถูก
ไม่เลย
เออ
หายไปครึ่งชั่วโมงอ่ะ
รีเหรอ
เออ
ใช่
ไปไหนอ่ะ
เราอยู่ท้ายเรือนะอันนี้เดินไปหัวเรือห้องเราไปม้วนผมอ่ะ
เออเออ
คือความรู้สึกอ่ะไม่รู้
เออ
ชมอาจจะเข้าใจคือเพราะว่า
มันใช่แล้วใช่ไหมมันน่าจะ
ใช่ละใช่ละ
แบบเรา
ใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
คือเราอ่ะกดดันมาอยู่สองสามวันว่ามันใช่
เออ
ใช้คำว่ากดดันเลยเหรอ
ไม่ใช่ ใช่ตอนนั้นมันมันมันเหมือนความทุกความรู้สึกมันคล้ายๆเจ้าสาวกลัวฝนนะคะมันนอยไปหมดปรากฏขึ้นไปข้างบนนะคะลมมันแรงมากชุดก็เปิดหมด
งี้ไหม อ้าว
เปิด
เฮ้ยเหรอ
แล้วเราก็คิดอุ๊ยถ้าโดนขอจริงอ่ะเราต้องยืนถูกไหมแต่ถ้ากระโปรงเปิดเราจะทำยังไงเราก็เลยตัดสินใจกลับเข้าห้องไปใส่กางเกงขาสั้น
อ๋อ
แล้วก็ม้วนผมเพิ่ม
โอ้อ๋อลมแรง
มันอยู่บนเรือนะ
มันแรงมาก และดีที่ไปใส่กางเกง
แล้วช่างภาพนั้นน่ะในเรือเหรอ
คือบัตเลอร์
อัน butler ไม่ใช่ไม่ใช่เราจ้างช่างภาพบนเรือแล้วก็ข้างหลังนั่นคือพี่แก้ว
อ้าวพี่แก้วแฟนพี่กุ๊กอ่ะ
ใช่อยู่หลังสุดนู้นอ่ะ
ใช่
When my hair's all but gone and my memory
พี่แก้ ว
ช่างภาพจากเรือพี่ฟุกไปติดต่อมาวันหนึ่งล่วงหน้าแบบคนเดียว
fades, and the crowds don't remember my name.
จำได้ไหมว่าตอนที่แบบพูดกันคุกเข่าอะไรเงี้ยอย่างตอนนั้นนี่หมวยบอกหมวยก็จำอะไรไม่ได้หูดับ
หูดับหูดับ
อ๋อใช้คำเดียวกันเลยอ่ะ
อืม
มันยังไงยังไงหูดับมะเขาพูดอะไรคุณจำได้ไหม
หูดับ
คือมันตลกมากว่าพอเขาขอเสร็จพอทุกอย่างผ่านไปแบบ สักชั่วโมงสองชั่วโมงอะแล้วลีก็แบบลีอยากรู้ว่าพี่ฟุกพูดอะไรไอจำได้อย่างเดียวในสิ่งที่ยูพูดคือยูบอกว่าไอร้องแล้วนะไอร้องแล้วนะ
เออ ไอ้ร้องแล้วนะ
เขินเขิน
คือตลกมากเขาอะขอขออยู่แล้วเขาน้ำตาไหลพรากเลย
ร้องไห้ ร้องฮะ
เออเออ
แล้วเขาก็แบบคงเขินตัวเองแล้วเขาก็แบบไอร้องแล้วนะ
ไอ้ร้องแล้วนะ
ไอร้องแล้วนะคือมันจำได้แค่นี้
แต่คุณพูดอะไรคุณจำได้ไหม
ผมผมมันจำไม่ได้
อ้าว ตอนนี้ไม่มีใครร้องไห้เอ้ยไม่รู้ไม่มีใครจำอะไรได้
ตอนนี้ตอนนี้จนจนจบแล้วยังไม่รู้เลยว่าเราพูดอะไร
แล้วไม่แล้วจำได้อีกอย่างหนึ่งแค่ว่าแบบพี่ฟุกสวมแหวนแล้วแล้วลีแบบยังไม่ได้ตอบอะไรอะแล้วลีก็
ยังไม่ได้ yes
ยังไม่ได้ yes
ใช่ลีก็บอกว่า you you I ยังไม่ได้ yes เลย
เออ
แล้วพี่ฟุกก็แบบอ้าวเหรอยังไม่ได้
เอ้าเหรอ
yes เหรอแล้วก็เลยแบบ
กำลังคิดอยู่ในใจแล้วกูต้องคุกเข่าอีกรอบไหมวะ <laughs> เพราะยังไม่ yes
ชอบเนาะชอบเนาะ
แล้วก็หัวแล้วก็สักพักพี่ฟุกก็ถามใหม่แล้ว
เออ
yes ไหมเนี่ย
เออเออ
เออ
ก็เลยบอกโอเคโอเค
ยืนแล้วอ่ะยืนแล้วอ่ะ
เออเออ
มันเขินจริงๆเพราะสถานที่นั้นอะเนื่องจากว่ามันเป็น
คนใช่ไหม
ตรงนั้นใช่ไหม
คนก็เยอะ
มีฝรั่งมายืนมีฝรั่งมายืนปรบมืออ่ะ
แล้วร้านอาหาร ฝรั่งมายืนอย่างนี้แล้วก็ขอโทษนะพนักงานในเรือมาเต็มไปหมดเลย
เออ
คือแบบมันหันไปมันก็แบบ
เขาคงรู้กันทั้งเรือเนาะ
เขารู้กันทั้งเขารู้กันเกือบทั้งเรือเลยอ่ะ
โอ้ หลังจากนั้นเดินในเรือนี่คือแบบ
ทุกคนยิ้มให้อย่างนี้
ทุกคนยิ้มแบบเราก็เขิน
ที่ทุกคนยิ้มให้อย่างนี้
แล้วบางแล้วบางคนบางคนก็แบบ
ทั้งเรือ
congrats congrats เราก็แบบเฮ้ยทั้งเรือ
ดูแหวนหน่อยดิ
อ่า
แหวนค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือซื้อที่โรมเลย
สาเหตุที่เลือกนี้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นงู
แล้วยังไงอะ
อืม
ก็เขาปีลิงแล้วผมปีงู
ทำไมอะ อ๋อ
อ๋อรู้งูมันรัด
แล้วงูกับลิง
งูก็จะได้รัดไว้
ลิงไง รัดไว้เลยฮะ
ใช่แล้วผมก็มีพอดี
คุณก็มีแบบนี้ของคุณ
ใช่มันเป็น promise ring ไงส่วนส่วนแหวนแต่งงานมันอีกอันหนึ่ง
อ่า
อ้าวถามคำหนึ่งสินาตาลีเนี่ยเขาสามารถจะสยบ
อ่ะ
เรียกได้ว่า เจ้าพ่อคาสโนวาในตำนานได้ได้ยังไง
ผมว่าด้วยความเป็นคนเป็นคนดี
อืมอืม
ของเขา
อืม
คือดีจนเราไม่ค่อยกล้าจะไม่ดี
อ
อืมอืมดีจนืเกรงใจ
ม
ดีจนต้องเกรงใจ
เออ
คือไม่ใช่ดีแบบแล้วไม่ใช่เป็นคนที่แบบร้ายแล้วคอยแบบเหมือนกับว่าบอกว่าอยาอยาอยา
อืม
แต่คือมันจะต้องมีสำนึกด้วยตัวเอง
เออเออ
มากกว่าเออด้วยนี่คือน่าจะเป็นส่วนที่ดีของเขา
เออ
เอ่อคือพี่ฟุกเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลีอะรู้สึกตลอด
อืม
ว่าแบบเรารู้ว่าไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงอะค่ะเขาจะไม่มีวันปล่อยมือไปจากลีง่าย
อืมอืม
อืม
ๆอันเนี้ย
อ
อ่ะอย่าเพิ่ง
ืม
เราจะรู้สึก
อืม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 
ดูแลกันดูแลกันมานาน
อืม อืมอืม
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ค่ะ
เขาก็อยู่เคียงข้างเรา
ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
แต่งงแต่งงานแล้วอย่างที่ฟลุกกับลีบอกคือก็ตั้งใจอยากมีลูก
ครับ
ค่ะ
จะยังไงโดยวิธีธรรมชาติเลยไหมหรือว่าจะปรึกษาแพทย์หรือยังไง
ผมผมว่าส่วนตัวผมผมคิดว่าต้องลองธรรมชาติก่อน
ลองธรรมชาติ
น้องลีว่าไงอ่ะ
อืมเออคุณปรึกษากันตรงนี้เลยเหรอเออก็ดีนะ
ลียังไม่นึกถึง คือจะบอกว่าลียังไม่ได้นึกอะไรเลยจริงๆเดี๋ยวอาจจะต้องมาคุยกันแต่ว่ายังไม่ได้ถึงจุดนั้นเลยค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะอ่า
ก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่ฟุกและก็ลีมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เป็นเกียรติกับรายการสามแซ่บนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เขาพิเศษเขาไม่เหมือนคนอื่น
ยังไงยังไง
ตรงไหน
แล้วคุณอะชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหม
ผมชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้น แต่ว่าด้วย position ตอนนั้นไม่เหมาะครับ
เพราะคุณเป็นสมภาร
สมภาร